โอ้ย เฮ้ย กระลักไอ้ยา ครับผมวันนี้วิถีทำกินของเรานะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการออกตีชะโดนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ วันนี้ มากับพี่ไผ่แล้วก็นี่ครับพี่กรณ์นะครับ สองคนนะครับ เช่นเคยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ น้องกุ๊กนะครับเป็นไตเรือนะครับ ฝั่งระโนดนะครับ ผม วันนี้ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับ ก็เมื่อวานวันก่อน <laughs> พี่กรณ์มาเทสแล้วนะครับ ได้ไปแปดสิบเก้าแต้มนะครับผม ก็มาลุ้นวันนี้กันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นที่หมายกันนะครับ นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับหมายแรกของเรานะครับผม
Okay.
นี่ <laughs> ครับพี่กรณ์ พี่กรณ์ต่อยกันใหม่อีกแล้วนะครับ ออกทุกทีต่อยกันใหม่ทุกรอบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือไต่กันก่อนนะครับ จัดเลย ลองดูนะครับ นี่พี่กรณ์ อวยไว้ให้เยอะเลยนะครับ ไต่ตียังไงก็ติด โอเคนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแต้มแรกนะครับ มันต้องเราอยู่แล้ว
ไม่มีเลยเรือเรือเรือ
ปลามขึ้นตอนหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
มัน
ไต่โดนแล้วนะครับผม โอ้ของไต่ไม่พลาดนะครับ นี่
เอาว่าไม่ดีนะ
โอ้นี่ครับ
ด้วยนะ
ก็เป็น อ่าแต้มแรกนะครับผม จะดูนะครับก็ไต่เช่นเคยนะครับ ก่อนแจ้งมาแล้วนะครับไต่จัดก่อนเพื่อนทุกงานนะครับ เราก็รออะไรอ่ะพี่ไผ่จัดเลย
เกไม่ดีกันบ่ได้เกโลบ่
มาแล้ว
มันตัวด้วยนะไม่เห็นมั้ย ฮะ ตึ๊บตัวนี้ตึ๊บแต่ว่าไม่ไม่ไม่ขึ้นโลมันนั้นตึ๊บ
บานเลยบานเลย
เหมือน
มาครับพี่ไผ่นะครับแต้มแรก
ด้วยนะ
หลอกดังแล้ว
หลุด
ตัวนั้นตึ๊บผมว่ะ แต่ว่าไม่ขึ้นโลมาเลย
ถือว่าโอเค <laughs> หลุดนะครับของพี่ไผ่นะครับ
เสียได้นะ
โอ้ใส่อีกแล้วครับโอ้โหใส่ครับ
มัน
สวยๆครับสวยๆครับ โอ้โหโอ้โหตัวนี้มีไซส์ครับ โอ้หลุดพอดีเลยเนี่ย
นั่นเลย
อืม
ลูกนี้ก็ได้กับตายให้พี่
ไม่กินมั้งเอ๋วะ
แต้มที่สองแล้วครับผมตีอยู่
ที่อยู่หน้าเลยผม
อืม
เลย
ไม่มาพวกเนี่ยไต่นี่ได้ปะ เรื่องเลยมัน
อืม
ไม่กินอยู่กันเดียว
ผมตีเหนื่อยเลยแต่ตำรวจกี่รอบเลย
โยนกินโยนกินจ้า น่านน่านเอ๋มาเลย
มาแล้ว
โอ้โหโอ้เอากินเลยกินเลยจ้า
หมุดจะได้ หมุดจะได้
เอาเลยเอ๋
ไปไปไหน
ในนี่เนอะ ตั้งแต่ตัวตัวน่ะเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
โอ้
ตัวนี้ อ้าวพี่ครับ
นี่ ฮู้ฮู้
ตุ๊บนะนี่ ได้เรื่องคนนะตัวนี้มันกล้าปลัดเรื่อง
ใช่ได้ใช่ได้
เปื่อยไหม
เอาละครับผมแต้มแรกนะครับของผม
ได้ไม่กี่ตัวแต่ปลาด้วยถือว่านะ
แต่ว่าไซส์ใหญ่นะครับ เนี่ย แต่บอกว่าหมายนี้จะเป็น ไซส์ใหญ่นะครับผม โอเคครับใช้ได้ อืมลดได้ ดูครับผลงานเหยื่อไปเลยเหยื่อ เหยื่อ ดูเหยื่อครับ สายโหดจริงๆครับผม
พูดได้ตัวเลยเราจะได้
โอ้
ตืบเราตืบเราอยู่ไหม ตืบเจ็บไหม
มาแบบ
ไอ้
จ่าเดือดนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้วิลักตัวนี้เป็นอ่าเรือพอดีเห็นไหม
รุดรุด
รถ
อ่าไม่ดูไปแล้ว
ไม่
ช่วยช่วยพี่ ไม่มีตัวเล็กเลยนะวันนี้
โอ้ร้อยจำกบนี่ยอ่
นี ครับผมแต้มที่สองครับ
โอ้โห
ใช้ได้อยู่นะครับผม
ยอ
ไม่มันปกติอยู่เลยครับผมแต่อยู่กลางผมเลยจะได้มา
นี่ ไอ้ยา
จริงเรื่องจริง นี่เรื่องจริงผมเดี๋ยวอยู่กลางผมจะได้มาไงว่ารุดจะได้ว่าเบือนตาได้ว่าจริงไม่จริง
โอเคครับ
รุดมากว่าเบื่อนวะ
คิกกิ้งนะครับคิกกิ้งตัวนี้นะครับผมทำงานแล้วครับ
จงเล่กับเวลามันคิดต้องต้องดีน่าจะน่าดูไงวะ
อืม
นี่ตีปาดเตือนมันไปเลยโอ้
โอ้ไม่ติด
รัว
โอ้โจ
เฮ้ย
เกิดยิงกับป๊อกกันเลย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นเบื่อนี่
ติดติดนี่ครับ
เฮ้ย
ไม่มาเรือ
มาบนเบื่อนี่
เปิดเรือ
มันเข้าไปในนี้เลย
ตรงตรงค่ายซ้ายก่อนแล้วค่ายซ้ายของของปีก่อนก่อน
มามา
นี่ครับของไตครับแต้มที่สามของไตนะครับผม ตอนนี้กำลังดุนะครับ
อ้าวพี่ละ ลงไม่ไม่นี่
เมฆย้อนอย่างงู
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหพี่กรณ์ครับแต้มแรกนะครับ
ได้อยู่
วัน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 ้
พี่กรณ์แต้มแรกครับโอ เสียงดังด้วยนะเสียงดังด้วยนะ
วัน
ได้แต้มแรกเสียงดังนะครับ
โอ้ เด็กคนก่อนดังอยู่คนเดียวต้องเลือกโอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
โอ้แต่ก็ได้สองสามยังไม่บ่นเลย
เอาตำล่าไหมต้องต้นยังไหมโอเค
เอามาได้ในดีตามนี่ได้ใจใจนี่ขนลังมันละเอียดนี่เราไม่นั่นขนลังละเอียด
เอ้าเดือดปลาเหรอต้นไหน เอาเดือดปลา มันอยู่นี่แล้วนี่ ยบแล้ว
โอ้โหดูครับ
โอ้เดี๋ยว
น้ำเดือดนะครับตอนนี้ช่วงกำลังน้ำเดือดนะครับ
อืมไอ้
โอ้โหพี่กรณ์หลุดอีกแล้วนะครับ
ออกแล้วจะไม่เยอะไหม
เมฆเบาเกิน นั่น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 
อุ้ยมันเร็ว
เปรี้ยกันถึงมันใกล้ตะโกน
พี่ยาเนาะ
ต่อหน้าต่อตานะครับ
นุกนุกนุก
ดูครับดูน้ำเดือดนะครับ
อุ้ยไอ้ยอ
อืม อืมโอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
โอ้ย
มันเละเราต้อง
อุ้ยเติบกับตอนนี้กันฮักไปเลยกันมากันฮักไปเลย
เฮ้ย กระนักไอ้ยา
กันนักเลยสายเก็บตอนกันนักเลยไม่ต้อง
ไปแล้วครับหนึ่งคันโอ้ติดสวะ
ขอใจกับขอใจ
เอาเอาช่วยนะช่วยนะ
เฮ้ย
คนในบ้านกับ
นี่มาเดี๋ยว
ไม่แดงของผม
เดี๋ยวผมพามาสองกันมาเลยล่ะพอเรารู้ว่ากันมา
เออ
ตุกๆไง โอ้
งั้นก็น่าตัวไม่เยอะนะก็นักเลย
อ่ะกัน
แต่ว่าตัวใหญ่นี่มันก็มาตูเม็ดเลยโอ้โอ้โอ้
เออเออ
เติบอยู่ ธรรมดาอยู่นะไม่ไม่ไม่เยียดไม่เยียดเยียดได้โก้เลยครับตัว
นี่ครับตัวนี้ครับจากการขันผมไปแล้วนะครับ
มันโยแล้วอะไรไม่เจอ
กันต้องทำรอย
ว้า
เฮ้ย
หลอกฟังเลย
มามามาอะไรครับพี่ไผ่นะครับผมเต็มแรกของพี่ไผ่นะครับ ตี ตี
มาแล้วมาแล้ว
ตีอ่ะตาย
ไปปือไปปือเดี๋ยวมามันมาลักมา
สู้ได้ตรงเดี๋ยวมันลอยขึ้นเอง
เออคือคือใจเย็น
ไม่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 ต้องถึงไอ้ยับเดี๋ยวผมนี่
ถึงว่าเบานะ
เออ
ผมมาตกทุกวัน
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ช่วยมาแล้วครับเดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเองเดี๋ยวผมนี่
นะ
มัน
ติดครับติด
หรือว่าถ้าว่าบีแค่ก็ตกไอ้ก็รู้สึกตีตรงไอ้เรา
พิศวะนะครับ
มีร่องวิธีแต่ว่าเลย
นะ
จู้ตอนนี้มันลอยขึ้นเองครับ
อ๋อ
ท่าน
อ่าเห็นไหม
โอ
เห็น้ไหม
เรือไตนะ อ่า
ผมมาตีทุกวันนี่ผมโลอยู่บาง
นี่
นะ
คนก็อย่างดันนะเนี่ยแต่ว่า
นะ
แบบนี้
ทิ้งทิ้งทิ้ง
มาแล้วครับผมของพี่ไผ่นะครับแต้มแรกก็โอ้ใสสวยครับ
ลงแอคให้กับกันเลย
นะ
ไหวดำร้อย
อ่าตัวซื้อเลยครับขึ้นนะ
ไปไหนกับไม้กันเดียวนี่เอากันแบบนี้มาเลยนี่เห็นไหม
นั่น
เออ
นี่มันขึ้นเลยใช่ไหมนี่
ขึ้นแล้วมาแล้ว
ขึ้นเรียกับมันนั้นไม่ซื้อเนี่ย
ลากขึ้น
ว่างอันนี้มาลุดกลางเรือเหรอเดี๋ยว
ดีอ่ะ
อ่านเอาเลย
อืมโอ้ตัวเดียว
นอนนอน
สามกีด น่ารุดสุดหลุมจัง
นี่
โอ
อย่า
ใสสวยครับใสสวยครับพี่
้
ไอตัว
ไผ่แต้มแรกนะครับผม
ตัวเล็กก็ก็แจ้งกันเลย
มามีขั้นนักมังมามีรุ่นมังเหรอ
เออ เลยไม่เลย
เยอะจ้ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ไม่ไม่ไม่ต้องแจ้งนี้มันขึ้นไหน
นี่ครับผม เสมอครับ นี่ครับแต้มตีเสมอนะครับ นี่ครับแต้มตีเสมอไตนะครับผม
ใจ
เสียงดังเลย ตีเสมอเลย
โอ้ยนี่ตำรวจตำรวจ โลจากว่ายเดี๋ยวก็จบ
โอ้ ได้ครับตอนนี้เป็นกบยางนะครับ
นี่พวกเรา
โอ้
โอ้ยอุ้ย
โอ้ปอดปอด นะครับย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับผมก็ หมายเมื่อกี้เงียบๆนะครับก็ย้ายมาเรื่อยๆนะครับผม มาฝั่งนอกนี้จะมีคลื่นนิดหน่อยนะครับ โอ้โห
คิดมากนะเบอร์
จ้า เอาละเอาละ
อย่าลงไปอย่าลงไป ตัวนี้อยู่บนเรือนี้
เต็มอยู่เลยนะเต็มอยู่เลย
นั่นนะว่าดีอยู่นี่ ดีต่อก็ดี
อย่างเงี้ยปั่นเอากันเลย เอาผมมาแล้วเผื่อเราเอา
อืม
ปิดเปล่า
มาติดอยู่ตรงนี้เพ่นนี่ ราม
เสียงดังเลยนะ
ราม
ติด สายโหดสายโหด
อืมเลยตอนนี้
โอ้ ออกแล้วครับผม นี่ครับผมเดือดอีกแล้วครับผม หมายนี้เดือดอีกแล้วครับ รุมมันอยู่ที่เดียวนะครับเมื่อกี้เงียบไปพักหนึ่งนะครับติดโอ้โหติดครับ โอ้มีไซส์ครับตอนนี้มีไซส์ครับไซส์สวยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ไซส์ครับ มีฮาเลยนะครับนี่ลุ้นลงเรือพอดี โอ้ยก ลุ้นตอนยกขึ้นพอดี
ไม่
โอ้ย ใส่สวยสวยตัวตบตบ รุดเลยครับตอนนี้ นะครับ ใส่สวยๆนะครับผม นี่ก็ปลาอะไรนะ
เอาเรื่องมันมัน ก็เมื่อมันเนี้ย
ไม่พื้น กัดเดียว
วันนี้เขาจัด
อืม <laughs> โอ้ย อืม อืม
ไอ้ยะ มันคือเลยนี่คือเลยนี่เย็นเลยเหรอเนี่ย
ครับของพี่กรณ์นะครับตัวนี้นะครับ
ใจฟังทุกคนเลยก็นี่ไม่ไม่เล็กนะครับ แต้มที่สามเอ็ดนะครับ
นับแต้มมาตั้งแต่เช้าแล้วครับพี่ต่อพี่กรณ์นะครับผม
วู้
สวยงามครับผม ครับผมตอนนี้ก็ บ่ายสามบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ ก็ตีกันเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งก็ประมาณ
ก่อนบ่ายสามนี่ยังไม่กัดขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเข้าฝั่งก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม
ต้องก้อนเรื่อยๆ
ตรงนี้ก็ยังยังถือว่ายังกัดดุอยู่นะครับ
งามงาม
โอ้กัดค้างเรือเลย มา
ประมาณป้า เรียกว่า บาอยากปักล็อก
ตีไง ตัวนี้อย่างเดียวก็ นี่ ของพี่ไฟของพี่ไฟไม่ติดนะครับเมื่อกี้ ใส่ไม่เหล็กนี่
ถามว่าไม่กินได้
ไม่เล็กไม่เล็ก นี่ถือว่าอย่างแอในตำนานไม่เล็กนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวห้าโมงเย็นก็จะพัก เข้าฝั่งกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็ไปดูผลงานกันนะครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าจะรู้นะครับเมื่อยมาก
พลังช้างสาร ไป
โอ้พี่ไปครับพี่ไปครับ นี่จัดรัวๆเลยครับผม นี่โดยประมาณนะครับตอนนี้ก็น่าจะร้อยกว่าแต้มมาแล้วนะครับ โอ้โห โหดจริงๆเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้มีการสร้างภาพเล็กน้อยนะครับ
อ่า
โอเคครับตอนนี้ก็
แต้มพิเศษนะครับแต้มพิเศษ
ห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมก็เดินทางกลับเข้าฝั่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาดูผลงานกันนะครับผม
เดี๋ยวเอ็นไม่ก็บอกหัวขึ้นไม่รุดไม่รุด
โอเค ไปกันเลยครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับน้องกุ๊กนะครับ ระโนดนะครับผม
เออแต้มที่สี่สี่ครับโอ้สุดยอดน้องเอครับ
<laughs> ขอพี่กรณ์คนเดียวนะครับสี่สิบสี่แต้มนะครับของเพื่อนก็หกสิบ
น้องเอ สวยงามมากครับ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็เรามาถึงฝั่งกันแล้วนะครับตอนนี้ก็รอไต่ อ่าเก็บปลาออกจากเรือก่อนนะครับผม
โอเค
แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าได้สักกี่แต้มนะครับวันนี้สามคนนะครับ
ไม่ว่าไม่ทันมือนะเออต่อท้ายยันผ่านช่วยอย่างไร
นะครับถังแรกครับ
อ่า
โอ้โห
อืม
อือหืออย่างกันนอน ถังแรกครับยังมีอีกนะครับผมยังมีอีก
เดี๋ยวผมได้ลอยได้ที่แค่แต้มนะ
ถังที่สองนะครับผมถังที่สองครับ
รู้นะว่าก่อนวิ่งได้
เทเลยครับ นี่ โอ้โห ยังมีอีกครับผมยังมีอีก นะครับมีอีกครับถังที่สามนะครับถังสุดท้ายเลยนะครับ
เอามา
เอายังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกครับ ถังที่สามครับผม
ดึงมาได้หลังมือตรงตั้งมาเลย
ถังที่สามครับผม อืม โอ้โห โอเคครับผม
จัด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่กรณ์ ตกแต่งหน้าปลาหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะครับทั้งวันนะครับสามคนนะครับผมก็พี่กรณ์แล้วก็พี่ไผ่นะครับผม
เข็ดแขนเข็ดแขน
รู้สึกว่าปวดแขนมากวันนี้นะครับผมก็รวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ก็มีผสมกันนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ มันมือมาก
เมงบนพุ่งเลยนะ
แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับช่องวิถีทำกินของเรานะครับวันนี้ถือว่า มาตีชะโดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ผ่านผ่าน
ผ่านมากครับวันนี้ <laughs> เกือบร้อยห้าสิบแต้มนะครับก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อน้องกุ๊กได้เลยนะครับ นะครับ แต่กุ๊กนะครับติดต่อได้เลยนะครับอยู่ระโนดนะครับยังไงเบอร์โทรเดี๋ยวก็ตามในคลิปเลยนะครับโทรมาจองเรือกันได้เลยนะครับช่วงนี้กำลังเดือดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันก่อนนะครับเราในช่องวิถีทำกินนี้นะครับฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมมีคลิปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับ
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, ayy, so I let you go.